ถือผ้าเหลืองเปิดบ่ มึงมาอยู่ซอยกู เออ มึงมาอยู่ซอยกู
โอ้ โอ้ผมอยู่หัน
เออ
ผมสวนเงินอ่ะเดวีผมอยากอย่างไรเนาะ
สวน เออหมายถึงว่าขันขันอยู่นี่มึงเปิดเล่นบ่
เบื่อได้แล้ว
สวนเลยมันบ่
สวนเลย
โอ้ยมึงคือบ่อยู่ว่ะมือนั่นวะ เอ้าสาธิตอยากตายบ่ มึงไปใส่มาสาธิตมึงไปใส่มาหลายมือหลายเว้นบ่กลับบ้านกลับซองบ่กลับถ้ำบ่กลับไข่ฮะ
ไปตลาดอ่ะ
ไปถ่ายหนังไปถ่ายหนังอยู่ไส
ไปตลาดอยู่ ตะกุนละวัน
โอ้ยดูครับพี่น้องครับ หายไปเลยเป็นเดือนนะครับเพิ่งโผล่กลับมาวันนี้วันแรก โอ้ย
ไอ้
อีหยังอีหยังมึงว่ายังมึงสิว่ายัง
กู
กล้องมาใกล้ๆเดี๋ยวมันสิบ่ได้ยินเสียงมัน
กู กูยิน ผมมึงยิบอ่ะ
เออ
คือ ตอนนี้เบอร์เจ้า
ถือผ้าเหลืองเปิดบ่ มึงมาอยู่ซอยกูเออมึงมาอยู่ซอยกู
โอ้ โอ้ย
เออ
ครับ สาว
ถามมึงอยู่
หาผมอยู่หัน
เออ
ผมสวนเงินอ่ะ
สวนขึ้นเลยมันวะ
สวนเงินนะ
สวนขึ้นเลยมันวะ
บ่เงินนะ
บ่
มันมันดีวี
เออ
ผมอยากอย่างไรเนาะ
เออเออหมายถึงว่าขันขันอยู่นี่มึงเปิดเล่นบ่
เบื่อได้แล้ว
สวนเลยมันบ่
สวนเลย
โอ้ยมึงคือบ่อยู่ว่ะมือนั่นวะ
ผม
เออ
ผมจะสวนเนี่ย แต่
แต่ไหน
แต่มันหมออาตายอ่ะ
อ๋อสิสวนแต่บอกไอ้ตายแล้ววะดิ
เออ
เออ
เป็นพระแม่ยังไง
เออ พระแม่มึงยังไงดิ เอาห้วยมึงวิเคราะห์ มึงว่าพระแท้หรือพระปลอม
อืม
ฮะ
อืม
มึงว่าพระแท้หรือพระปลอม
บ้าบอมละ
เออ พ่อหยัง บ่เมา
พอเมากินเหล้าเมาอ่ะเออ
เออ ขันพ่อมึงเนาะโอ้ยเออ
เอ้ย ผมสวนหนึ่งเนี่ย
เออ
มัน มันหมออะไรอ่ะ
แม่นวะ
เออ
เออโอ้แมงบอกกูตายเสยเว้ยกูสาเออกูสาทักทายด้วยความมิตรไมตรีอันสวยงามแม่งอยากตายบ่เลย
เออ
มึงตายบ่ อาซัวกูเป็นพาเด้อมึงเป็นมึงเป็นไอ้จอนนี่เด้อ
เออ เออ
อาซัวมึงเป็นไอ้มึงซัวมึงเป็นจอนนี่
เออ
ไอ้เป็นพระเมามากเหมือนเนาะ
เออ
เอ้าสาธิต
ครับ
อยากตายบ่ เอาสิเลยเนาะ เปิดเลยเนาะ ใช่เปิดของแต่
เป็นพระเป็นพระแม่ไง
อืม
มาหมอกกันตาย
เออเนาะโอ้บ่จักควมเนาะ
ชั่วอีดี
ช่วยดีช่วยดีเนาะ
ชั่วอีดีอ่ะ
ช่วยดีเลย มึงก็ซัวมึงก็ซัว อยากตายบ่ตอนนี้มึงอยากตายบ่ หายหายไปโดนเป็นเดือนครับวันนี้เป็นวันแรกที่กลับมาเข้ามาสู่ร้านจอนนี่แซบนะครับ
เออ
มาทำหน้าที่ผู้จัดการเต็มตัวเออสาธิตมึงหูข่าวว่าไอ้มีน้องหมวยมาอยู่น้ำได้เห็นอะไรวะ
บ่มีเอา
เออเดี๋ยวไอ้สิมึงดูแลน้องหมวยเด้อ
โอเค
เออดูแลน้องเขานะ
โอเค
เออจงไว้จะคนในเด้อสาธิตเด้อ
บ่จง
<laughs> บ่จง ให้มึงดูแลกูต้องการให้มึงดูแลน้องเขาเพื่อให้เขาได้เออมีกำลังใจดีๆ
เออ เอ อผมปกติดูแลให้อย่างนี้นะพี่
เร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะให้น้องหมวยมาทำหน้าที่พนักงานต้อนรับอยู่ที่ร้านจอนนี่แซบ เพื่อทำงานร่วมกับพี่สาธิตในฐานะผู้จัดการร้านนะครับดูแลน้องครับเด้อ
โอเค
เออจงไว้จะคนเนี่ยนะ
บ่จง
ผู้ใดเขาใครกูมึงก็ทำลายไปเลย มาแล้วครับมื้อนี้กลับมาสู่ร้านจอนนี่แซบเป็นมือแรกนะครับมาทำหน้าที่ผู้จัดการร้านนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิได้จังหน่อยเพิ่นสิไปประชุมพนักงานนะครับมอบมอบนโยบายไปว่าให้ไปประชุมพนักงานอ่ามึงสิมึงสินัดประชุมจักทุ่ม
มาน้องหนุ่ม
สองทุ่ม เอามึงไว้เขาเห็นงานกันบ่ เรื่อยเรื่อยเรื่อยนัดตอนเลิก เออ
นอน นอนท้องทุ่ม
นัดสองทุ่ม
เออ
เห็นยังไง
กินเหล้า
เรา ยังเหมือนเดิมครับ เบิร์ดซัวก็อยู่นี่แหละครับ เบิร์ดซัวก็อยู่นี่แหละครับ อ่ะอยากเจอสาธิตตายต่ำมาพอได้เยอะครับร้านจอห์นนี่แซบครับเขากลับมาทำหน้าที่ผู้จัดการร้านอย่างเป็นทางการครับและเร็วๆนี้ครับผมจะพาน้องหมวยจะให้น้องหมวยมาพักอยู่ที่นี่กับพี่สาธิตเพื่อทำหน้าที่พนักงานต้อนรับฝากดูแลน้องหมวยด้วยนะสาธิตนะ
โอเคพี่
สัญญาด้วยเกียรติลูกผู้ชายไหม
ปัญญา
จะดูแลจะดูแลดีแค่ไหน
ดูแลอย่างดีเลยพี่
เอ๊ะแล้วถ้าพี่ถ้าน้องหมวยมาถามพี่จอนนี่ว่าพี่จอนนี่คะพี่สาธิตเขาโสดไหมแต่ให้พี่จอนนี่ไปตอบน้องเขาว่าไง
ฮะ สวัสดีครับ
โสดเนาะบ่มีแฟนเนาะตอนนี้เนาะ
เออ บ่
ผมบอกว่าได้ไปโดนแล้ว
เออบ่ไปโรงเรียน
แหละไปหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเดี๋ยวไปถ่ายน้ำมันเครื่องออกวะ
ไปได้อยู่
จักน้ำจักน้ำ
น้ำน้ำ
สามน้ำเออ
เออ
เรื่องนี้บ่ให้ไอ้ไอ้บ่ให้บ่ให้น้องหมวยฟังเนาะ
เออ
เออถือว่าปิดบังเป็นความลับไปเนาะว่ามึงไปไปถ่ายหนังมานี่มึงมึงไปถ่ายน้ำมันเครื่องมึงสามน้ำเนาะ
ครับ
บ่ต้องบอกให้น้องหมวยฟัง
ครับ
ให้บอกว่าโสดเนาะ
ดู
โสดเนาะโอเค เอาพี่น้องครับรอยยิ้มเสียงหัวเราะนี่ขอให้พี่น้องทุกคนร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าจนครับผมในสาธิตตายต่ำลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครัับ
บ